ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาค่ะ ปัจจุบันถ้าจะกล่าวถึงสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรค สัตว์อันดับต้นๆที่พบคงไม่พ้นยุง เนื่องจากยุงเป็นพาหะนำโรคร้ายต่างๆ ที่ฆ่าชีวิตคนไปเป็นจำนวนมาก ยุงเป็นพาหะนำโรคหลายชนิดที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ เช่น โรคไข้เลือดออก ไข้มาลาเรีย โรคเท้าช้าง ทำให้ปัจจุบันหลายๆคนเกิดความคิดริเริ่มที่จะทำผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการกำจัดยุง เพื่อลดอัตราการเกิดโรคที่มียุงเป็นพาหะนำโรค ด้วยสมุนไพรพื้นบ้านที่เป็นที่นิยม เช่น ตะไคร้ มะกรูด มะนาว เป็นต้น แต่สมุนไพรที่พบได้เกือบทุกบ้านคงจะไม่พ้นตะไคร้ที่มีสรรพคุณที่ช่วยในการไล่ยุง เพราะเป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นเฉพาะตัว เหง้าอยู่ใต้ดิน ลำต้นแตกเป็นกอ ใบยาว สาก หนา และคม มีน้ำมันหอมระเหยชนิด ซิโนเนโล ซิโคเนแวล และเจเรนิโอ เป็นส่วนประกอบจึงช่วยในการไล่ยุงได้ ตะไคร้เป็นผักสวนครัวที่หาได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไป หรือจะปลูกเองก็ทำได้ไม่ยาก คนทั่วไปมักใช้ตะไคร้ในการทำอาหาร เป็นเครื่องแกงต่างๆ เพราะให้กลิ่นหอมช่วยกลบกลิ่นคาวได้ และยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพ และยังเป็นผักสวนครัวที่คนนิยมนำมาประกอบอาหาร เพราะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ และยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพ นอกจากนี้ยังสามารถนำมาทำเป็นยาได้ทั้งต้นอีกด้วย ตะไคร้มีสารสำคัญและมีน้ำมันหอมระเหยที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว น้ำมันหอมระเหยของตะไคร้มีสารสำคัญที่ออกฤทธิ์ช่วยในการลดการบีบตัวของลำไส้ นั่นก็คือ เมนโทล ซินิโอ แพลมบู ไลโล และช่วยอาการจุกเสียดแน่นท้องและขับลมได้ นอกจากนี้ยังมีไลโล ซิเนเวล เจนิโร และซินิโอ มีฤทธิ์ยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรียอีโคลิ ดังนั้นทางคณะผู้จัดทำจึงมีความคิดเห็นที่ตรงกันว่าจะทำการศึกษาค้นคว้าโดยนำตะไคร้มาใช้ในการแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์สเปรย์ไล่ยุง โดยมีส่วนผสมของใบตะไคร้และน้ำตะไคร้ ซึ่งจะได้ประสิทธิภาพในการไล่ยุง และหมดปัญหาในการใช้สารเคมีอีกด้วย
วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะ 1. เพื่อป้องกันยุงที่นำพาหะมาให้ 2. เพื่อเป็นแนวทางให้แก่ชาวบ้านในชุมชน 3. จัดทำคลิปวิดีโอ วิธีการทำสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุง เผยแพร่ลงในช่องทาง YouTube และ 4 ค่ะ สร้างรายได้ให้แก่ผู้ที่สนใจค่ะ
เป้าหมายกิจกรรมนะครับผมจำนวนเป้าหมายเนี่ยจะมีผู้ร่วมโครงการด้วยทั้งหมด 16 คนนะครับ ประกอบด้วยนักศึกษา 5 คน อาจารย์ 1 คน แล้วก็มีชาวบ้านครับ 10 คนครับผมแล้วระยะเวลาในการดำเนินงานนะครับผม ก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนครับ สถานที่จัดกิจกรรมนะครับ ชาวชุมชนบ้านตลิ่งชัน ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ลักษณะกิจกรรมนะคะ 1. ทางคณะผู้จัดทำได้ผลิตสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุงขึ้นมาเป็นจำนวน 5 ขวดขนาด 40-50 มิลลิลิตร แจกจ่ายชาวบ้านตามกลุ่มเป้าหมายนะคะ 2. คณะผู้จัดทำได้สร้างชุดวิดีโอลงใน YouTube เกี่ยวกับวิธีการทำสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุง เพื่อให้ชาวบ้านที่สนใจไปทำตามได้นะคะ โดยผ่านตัว QR code นั่นเองค่ะ ส่วนขอบเขตของโครงการนี้นะคะ 1. ด้านทฤษฎีเพื่อการศึกษาสมุนไพรตะไคร้และโรคที่มียุงเป็นพาหะนะคะ 2. ชาวบ้านตลิ่งชัน ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 13160 ค่ะ 3. ระยะเวลาคือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน พ.ศ. 2564 ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนทำสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุงนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีตะไคร้ 100 กรัม ผิวมะกรูด 50 กรัม การบูร 10 กรัม ผ้าขาวบาง เอทิลแอลกอฮอล์ครึ่งลิตร โหลพร้อมฝาปิดและขวดสเปรย์ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะหั่นตะไคร้เป็น 3-4 ท่อนนะคะ จะได้ง่ายในการห่อนั่นเอง ต่อไปนะคะนำส่วนผสมทั้งสองอย่างเทรวมลงไปในผ้าขาวบางนะคะ หลังจากนั้นห่อแล้วมัดให้แน่นค่ะ ต่อไปนะคะนำห่อใส่โหลที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วไปชั่งแอลกอฮอล์กัน ในส่วนของเอทิลแอลกอฮอล์นะคะ เราจะใช้เพียงแค่ครึ่งลิตรเท่านั้นค่ะ เมื่อชั่งได้ตามปริมาณที่ต้องการแล้ว ก็เทลงในโหลและปิดฝาให้สนิทค่ะ ต่อไปเราจะหมั่นคนทุกเช้าเย็นจนครบ 7 วันค่ะ เมื่อครบ 7 วันนำห่อผ้าขาวออกและเทการบูรลงไปพร้อมทั้งคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นกรอกใส่ขวดสเปรย์และพร้อมใช้ได้ตามสะดวก เพียงเท่านี้เราก็จะได้สเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุงพร้อมใช้งานแล้วค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าน่าจะได้รับนะคะ 1. ได้ศึกษาสรรพคุณของตะไคร้หอม 2. ได้จัดทำชุดวิดีโอสอนทำสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุง 3. ชาวบ้านปราศจากภัยอันตรายจากยุงค่ะ